ชอบคนดี เปิ้นเป็นคนดีถึงชอบเปิ้น
ชอบที่เปิ้นยะจริงจัง เปิ้นบ่ทิ้งลูกน้อง
คือใจแกหนักแน่น นะครับใจแกหนักแน่นนี่ก็เป็นธรรม กับลูกบ้านทุกคนเนี่ยครับ
คือศรัทธาในตัวของเปิ้นนะเพราะว่าเปิ้นทำได้ทุกอย่าง และเปิ้นมีการพัฒนาในด้านหลายๆด้าน
ความคิดของเปิ้นร้อนๆเนี่ยอย่างห้องเฮ็ดเปิ้นก็ช่วยกันเนี่ยกะอย่างนกกระทาเนี่ยมันก็ได้ขายมันก็ดีขึ้น
พืชผักสวนครัวนี่ก็เมล็ดพันธุ์นี่ป้าหลวงนี่เปิ้นจะเป็นคนมาหามาคือลูกบ้านได้ปลูกแล้ว ผลกำไรก็ยกให้ลูกบ้านไปหมด แกบ่เอาอย่างสักอย่าง คือแกหามาให้อย่างเดียว
ทุกสิ่งทุกอย่างเปิ้นทั้งนั้น
มันมีทุกอย่างเลยนะบ้านเฮาเนี่ยแต่ก่อนนี่เมื่อแก่อื่นๆนี่มันจะบ่มีเลยนะ
ก็คือยากว่านะเปิ้นจะหมดวาระเปิ้น60เนาะถ้าเปิ้นหมด60แล้วไผจะมาสานต่อเปิ้นเนี่ย แล้วได้คนใหม่ว่าจะสานต่อโครงการนี้ก่อเนี่ย เดี๋ยวนี้รางวัลล่าสุดเนี่ย ป้อหลวงแหนบทองคำ
กว่า 10 ปีที่สว่างธาตุอินจันทร์ได้อุทิศตนเพื่อชุมชน หลังจากที่เขาได้รับแต่งตั้งจากคนในชุมชน ให้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านท่าร้องขี้ควาย หมู่ที่ 3 ตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยภาวะความเป็นผู้นำและประสบการณ์การทำงานของเขา เขาได้เลือกเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแบบอย่างในการพัฒนาชุมชน
ตั้งแต่เริ่มต้นปี2542 43 44 45 46 47เราถึงเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน พื้นที่73ไร่นี่จะเป็นเรื่องศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นที่ฝึกอาชีพ คือมีที่เลี้ยงป่ามีลานเกษตรมีลานทำ มีศูนย์เรียนรู้เรื่องการเพาะเห็ด มาจนถึงวันนี้ครบวงจร เราบ่ได้ใจงบประมาณ เราใจความสามัคคี ใจความเสียสละ ใจอย่างต่างๆที่เรามีอยู่มาทำ
ปัจจุบันหมู่บ้านท่าร้องขี้ควายมีการจัดตั้งกลุ่มต่างๆและทำเป็นฐานการเรียนรู้แบ่งเป็น8ฐานได้แก่ ฐานการเรียนรู้ที่1ภูมิปัญญาพื้นบ้านหัตถกรรมกระดาษ ฐานการเรียนรู้ที่2ภูมิปัญญาพื้นบ้านหัตถกรรมทำกลวยดอกไม้จากใบตอง ฐานการเรียนรู้ที่3ภูมิปัญญาพื้นบ้านหัตถกรรมฝีมือจักสานตะกร้าไม้ไผ่เล็กและสานสล้อ ฐานการเรียนรู้ที่4หัตถกรรมฝีมือสานปลานก จากใบมะพร้าว ฐานการเรียนรู้ที่5ภูมิปัญญาพื้นบ้านหัตถกรรมฝีมือทำสมุดจากกระดาษสา ฐานการเรียนรู้ที่6การเพาะเห็ดนางฟ้าฮังการี ฐานการเรียนรู้ที่7ภูมิปัญญาพื้นบ้าน หัตถกรรมฝีมือตัดตุงไส้หมูขนาดเล็กตัดลายไทยจากกระดาษว่าว และฐานการเรียนรู้ที่8ภูมิปัญญาพื้นบ้านหัตถกรรมฝีมือทำบายสีจากใบตอง
ก็อยากจะมาดูบ้านของเปิ้นที่ แบบว่าเปิ้นอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง จะมาดูว่า ตอนนี้เนี่ยเปิ้นจะเหมือนตั้งจอมคีรีหรือตั้งตำบลแม่นาก็ตำบลแม่นาเฮาก็ทำอยู่ยะกะ อยากมาดูว่าเปิ้นพบความสำเร็จอย่างใด มาดูแล้วบางทีเราจะอาจจะหยิบเอาส่วนของเปิ้นเนี่ยไปปรับปรุงตรงบ้านเราได้
พี่นี่ก็คือที่มาดูงานตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าพวกพี่ก็ทำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงก็คือถ้าตรงนี้มีอะไรที่ดีกว่าก็คือก็เอาไปปรับปรุง ศูนย์ที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่อะค่ะ
พอเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน ก็มีคนเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จากหลายที่หลายแห่งไม่ว่าจะเป็นในอำเภอเขาต่างอำเภอต่างจังหวัด เข้ามาชาวบ้านก็มีกำลังใจที่ทำเพราะมีทำแล้วมีคนมา ทำให้คนที่มันมานั้นได้ความรู้ ก็จำเป็นต้องดำเนินการทำให้มันมีประสิทธิภาพมากกว่านี้ แล้วที่เปิ้นมาดูงานอย่างวันนี้เปิ้นมาเนี่ยเปิ้นจะมาฟังดูว่าโครงการหมู่บ้านต้นแบบที่พัฒนาตนเองเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร และมันมีประสิทธิภาพมันสามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้
สิ่งที่สว่างธาตุอินจันทร์ได้ทำเพื่อชุมชนบ้านท่าร้องขี้ควาย ทั้งการริเริ่มนำโครงการและกิจกรรมต่างๆเข้ามา จนทำให้ชุมชนเกิดการพัฒนา ซึ่งทำให้เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เกิดความสมัครสมานสามัคคีขึ้นในชุมชนทำให้ทุกคนต่างชื่นชมและเคารพนับถือ
ที่จะทำลงไป